จะมาห่อของขวัญกล่องนี้นะคะ ให้กับน้องมุกในวันเกิดปีนี้นั่นเองค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยโอเคค่ะ ตอนนี้แม่ก็กรีดกล่องออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไร และมันก็คือ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่กันที่ช่อง Mew Mook Channel นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แม่ก็จะมาเซอร์ไพรส์นะคะ คือเตรียมเซอร์ไพรส์น้องมุกในวันเกิดของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ แม่ก็มาถ่ายคนเดียวนะคะ เพราะว่าแม่ได้สั่งของขวัญนะคะ มาเซอร์ไพรส์น้องมุกนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหรือว่าณตอนนี้ก็คือมีแม่นะคะที่รู้นะคะกับคุณพ่อ ซึ่งพี่หมิวก็ยังไม่รู้ว่าของขวัญน้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ของขวัญน้องมุกนะคะ ก็ได้มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็มันก็อยู่ในกล่องนี้นี่เองนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแม่นะคะเซอร์ไพรส์ของขวัญน้องมุกนะคะ ในปีนี้นะคะ จะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ชมไปพร้อมๆกับแม่เลยนะคะ ก่อนที่เรานะคะ จะมาห่อของขวัญกล่องนี้นะคะ ให้กับน้องมุกในวันเกิดปีนี้นั่นเองค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้นะคะแม่ก็สั่งมาทางแอปออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของขวัญปีนี้นะคะ จะถูกใจเขาหรือเปล่านะคะ แล้วก็แม่ก็ไม่รู้นะคะว่าน้องมุกจะชอบไหมนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่ซื้อให้ก็ส่วนมากก็จะเป็นมือถือนั่นเองนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะก็คือมือถือก็มีแล้วนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรนะคะ อันนี้ก็ปรึกษากับพี่หมิวนะคะ แล้วก็คุณพ่อคร่าวๆนะคะ ว่าน้องมุกนะคะ น่าจะถูกใจหรือว่าน่าจะอยากได้ของขวัญชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะเลยดีกว่านะคะ
เรามาลุ้นกัน
โอเคค่ะ ตอนนี้แม่ก็กรีดกล่องออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไร และมันก็คือ นี่ค่ะ ก็เป็นกล้องโพลารอยด์นะคะ ที่แม่ได้สั่งมาเซอร์ไพรส์น้องมุกนะคะ ในวันเกิดปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เขาแพ็คมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คกลับเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการห่อกันนะคะ แล้วก็ แม่ก็ยังจะไม่บอกพี่หมิวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่หมิวชอบไปหลุดบอกน้องมุกไง แล้วมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์
แกะดูความเรียบร้อยของ ที่เขาส่งมาก่อนนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็น กล้องนะคะโพลารอยด์นะคะมินิ11นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ หวานแหววมาก ซึ่งจริงๆแล้วแม่ก็อยากจะสั่งสีอื่นให้น้องมุกนะคะ แต่จริงๆแล้วคือน้องมุกชอบสีชมพูมากไง เราก็เลยสั่งเป็นสีชมพูมาให้ แล้วก็จะมีเป็นฟิล์มนะคะ ซึ่งมันก็ต้องใช้คู่กัน และแม่ก็คิดว่าน้องมุกน่าจะเห่อแน่ๆนะคะ พอได้รับของขวัญชิ้นนี้ก็น่าจะยิ้มหน้าบานเลยแหละ แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันในคลิปที่ให้ของขวัญน้องมุกอีกทีแล้วกันเนาะ ค่ะนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการเริ่มห่อกันเลยนะคะ แกะแล้วก็ห่อใหม่นะ อันนี้เขาให้เป็นใบอะไรมาเอ่ย อ๋อ จะเป็นใบเสร็จนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นใบเสร็จที่ แม่ได้สั่งมานะคะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,488 บาทเนาะ ก็คือราคากล้องนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่บอกเลยแล้วกันว่าอยู่ที่ราคา 2,290 แล้วก็ฟิล์มไม่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นฟิล์มนะคะ จะอยู่ที่ราคา 540 บาท ก็คือแม่ซื้อ 2 แพ็ค แพ็คละ 270 บาทนั่นเอง แล้วก็ตัวกล้องนะคะจะอยู่ที่ 2,290 ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 2,488 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิกกับพี่หมิวแล้วก็คุณพ่อนะคะ เพราะว่าของขวัญชิ้นนี้เราต้องรวมกันซื้อนะคะ โอเค มาเริ่มห่อกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษที่แม่เตรียมมานะ แล้วก็ที่แม่สั่งนะคะ เป็นของขวัญชิ้นนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องมุกเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากนะคะ แล้วก็ปกติเป็นคนชอบถ่ายรูปให้แม่มาก แม่ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นของที่น้องมุกน่าที่จะ ชอบนะคะ แล้วก็ถูกใจในปีนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะยัดเข้าไปเหมือนเดิม อยากจะแกล้งมากอะแต่ไม่รู้ว่าจะแกล้งอะไร เพราะว่าวันนี้แม่รีบกลับมาบ้านแล้วแม่ก็ได้พัสดุปุ๊บแม่ก็เอาไปซ่อนไว้นะคะ ที่บ้านน้าตาลแล้วก็ให้น้าตาลเอามาให้นั่นเอง เพราะว่ากลัวน้องมุกจะรู้ทันไงเพราะว่าปีที่แล้วอะสั่งของขวัญมาพอกล่องพัสดุมาที่บ้านคือน้องมุกแบบว่าลุ้นตลอดว่าแม่ต้องแอบสั่งของขวัญมาให้แน่ๆเลย ปีนี้ก็คือต้องทำให้เนียนที่สุดนะคะ โดยการที่ ฝากแล้วก็จ่าหน้าซองเป็นชื่อน้าตาลนะคะ น้องมุกก็จะได้ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นของแม่นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะแม่คิดว่าน้องมุกน่าจะชอบนะคะ เพราะว่า เป็นของที่น้องมุกน่าจะอยากได้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็เคยคิดว่าจะซื้อให้ตั้งแต่วันเกิดปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็เลยมาซื้อให้เป็นปีนี้แทน แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วไม่รักษาของนะคะ ก็ฝากบอกน้องมุกในคลิปนี้ด้วยนะคะ ว่าแม่ก็อาจจะไม่ซื้ออะไรให้อีกแล้วนะคะ ทุกคน และแม่ก็ฝากนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากไปติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ ที่น้องมุกจะทำการแกะของขวัญชิ้นนี้นะคะ ไปดูกันว่าอาการของน้องมุกนะคะ พอได้ของขวัญชิ้นนี้แล้วจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้แบบขอแบบห่อง่ายๆเลยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แม่จะเอาของขวัญกล่องนี้ไปซ่อนไว้ก่อนจนกว่าจะถึงวันเกิดน้องมุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าวันที่ให้น้องมุกนะคะ ในวันเกิดจะเป็นยังไงนะคะ มาดูว่าเจ้าของของขวัญชิ้นนี้นะคะ พอได้รับแล้วจะมีอาการเป็นยังไงจะเขินแค่ไหนจะดีใจแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะ พอแบบง่ายๆไปเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็ห่อของขวัญนะคะ ให้น้องมุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนี้นะคะ แม่ก็จะต้องเอาของขวัญกล่องนี้ไปซ่อนก่อนนะคะ แล้วก็ที่จะเซอร์ไพรส์นะคะ วันเกิดน้องมุกนะคะ ในวันที่ 6 ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ และแม่นะคะก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะ คอยติดตามชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ พักนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะนะคะ ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะแล้วก่อนจากกันไปนะคะ แม่ก็ฝากนะคะเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mew Mook Channel กันไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย